สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผน Quick Counter นะสำหรับสายฟรีที่มาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะ ก็จะเน้นเจาะตรงกลางเป็นหลักนะ ถ้าตรงกลางมันแน่นก็ออกริมเส้นเปิดคอร์สเปิดหม่งก็ได้ โอเคฮะ ถ้าว่าอยากรู้นะว่าทำยังไงนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่ผมใช้ก็จะอยู่ในลีกชิลีนะ ก็เข้าตามนี้ได้เลยนะ นี่ฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาที่ลีกชิลี แล้วก็เลื่อนลงหานี่ฮะ มาที่สโมสรนี้นะ แล้วก็กดตกลงได้เลย หลังจากนั้นฮะก็ไปเรียกแผน default formation นะ นี่ ก็เรียกแผน default formation ปึ๊บ มันก็จะได้ออกมาเป็นระบบนี้นะ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายเอาแค่นี้พอนะ หลังจากนั้นฮะเราก็มาเรียกโค้ช ในสไตล์ Quick Counter นะ โค้ชที่ผมจะเรียกก็จะเป็นโค้ชคนนี้แล้วกันนะ นั่นคือโค้ชชาบี้ลองโซร่างล่าสุดนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ Quick Counter นะ นี่ตามนี้เลยนะ โอเคฮะ ต่อไปเราก็มาจัดตัวผู้เล่นกันต่อเลยดีกว่า เริ่มจากผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะ ผู้รักษาประตูที่จะแนะนำก็ขอให้เป็นสไตล์นี้แล้วกันนะสำหรับสไตล์ใครที่เล่น Quick Counter นะ นั่นคือสไตล์ผู้รักษาประตู Attacking Goalkeeper นะ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นคนนี้แล้วกันนะ ฟอร์มยังเป็นฟอร์ม B อยู่นี่นั่นก็คือดอลลารุมานะ โดยที่ดอลลารุมาฮะก็จะมาด้วยสไตล์ Attacking Goalkeeper นะ ก็จะเป็นสไตล์ที่ ผู้รักษาประตูที่มี AI ออกมาตัดบอลเองนะ เวลาโดนแทงทะลุช่องอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายหน่อย ต่อมาห้าคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ก็มันจะมี 2 แบบให้เรียกนะ จะเป็นแบบ the ยืนคู่ The Destroyer ยืนคู่กันหรือว่า Build Up ยืนคู่กันก็ได้นะ ผมจะไม่เอามาผสมนะ แต่ว่าในสไตล์นี้ผมจะเอาเป็น The Destroyer ยืนคู่กันก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบ The Destroyer ก็เอา Build Up มายืนคู่กันก็ได้นะมันยืนได้ทั้งสองแบบ ผมก็จะเรียกเป็นโรนันอาราโฮแล้วก็วาตารุเอนโดนะ ทั้งสองคนนี้เลยนี่ฮะ นี่มันก็จะได้มาแบบนี้ ในส่วนแบ็คทั้งสองข้างฮะ ถ้าโดยปกติทั่วไปของ Quick Counter ก็จะเป็น Defense Go Defense Full Back นะแหมหลงผิดนิดนึงนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นAttacking Full Back ทั้งสองคนนะ เอาไว้เติมเกมเวลาเจอเกมตรงกลางที่มันแน่นเกินไปนะ ก็ผมก็จะ ออกริมเส้นแล้วก็เปิดคอร์สหม่งนะมันก็จะมีได้หลายทางเรียกนะ แต่แน่นอนฮะ มันก็ต้องแลกมาด้วยริมเส้นที่ฮะ ก็จะหลุดง่ายหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นหลังอยู่ดีก็ จะรับมือได้ในระดับหนึ่งอะนะ สำหรับแบ็คทั้งสองข้างผมใช้เป็นดูโนเมนเดสแล้วก็อเลซานเดอร์อาโน ต่อมากลางรับยอดนิยมก็แน่นอนนะสไตล์ Anchorman นะ ผมก็เรียกใช้เป็นโรดี้นะ ของฟรีร่างแจกฟรีนะร่างนี้ เนี่ยก็จะมาด้วย playing style Anchorman ก็จะเป็นตัวที่ยืนอยู่กับที่นะ เอาไว้คอยตัดเกมอะไรพวกนี้นะ ช่วยเกมรับได้ในระดับหนึ่งนะ ในส่วน CM ทั้งสองข้าง CM ทั้งสองข้างนี้ฮะก็จะเป็นสไตล์ box to box นะ ต้องแนะนำนะอย่างเดียวนะ ต้องเป็น box to box นะ ถ้าไปเอาโอเชเชเตอร์มามันก็จะนะคุมเกมแค่อยู่ตรงกลางนะเกมรุกมันก็จะไม่ได้ค่อยได้หน่อย ดังนั้นผมก็จะใช้ตามนี้เลยนั่นคือ box to box ยืนคู่กันเลยผมใช้เป็นนิโคเวล่าแล้วก็ไลอันนะทั้งสองคนนี้นะ สองตัวนี้ก็เป็นของฟรีนะ นี่ก็ใช้ทองในกิจกรรมฟรีเปิดเอา ก็ได้นิโคมิล่าไอ้แหมนิโค เบเรล่านะร่างล่าสุดเลย นะมันก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ สำหรับนิโคนะ นี่ แล้วก็ ไลอันร่างนี้ก็ ถ้าจะไม่ผิดน่าใช้บอล5ดาวแรกนะ นี่ฮะ stat ก็พอได้อยู่นะ นี่ฮะของฟรีก็ประมาณนี้แล้วกัน stat มันก็ไม่ค่อยสูงอะไรมากมายนะ แล้วต่อมาห้าในกลางรุกผมจะใช้เป็น Creative Playmaker นะนั่นคือ เวดี้ชไนเดอร์นะ ตัวนี้ก็ทำกิจกรรมแรกมานะ ก็จะมาด้วยสไตล์ Creative Playmaker เอาไว้คอยจ่ายบอลนะตัวนี้นะ หรือว่าทำที่1-2ยกข้ามหัวเนี่ยเวดี้ตัวเนี้ย เวดี้ชไนเดอร์ตัวนี้ทำได้ดีนะทำได้ดีมากเลยนะ ถ้าใครมีก็เอามาใช้นะ หรือใครไม่มีก็เอาพวก ครีเอทีฟธรรมดาก็ได้นะ ในส่วนต่อมาก็เป็นของกองหน้าให้กองหน้าผมใช้คนนี้แล้วกันนะวินิซิอุสนะ ตัวนี้ก็100ทองนะออกเลย นี่ เป๊บๆแล้วหายคนนะฮะอีกคนนึงขอแนะนำให้เป็นสไตล์นี้นะ สไตล์กองหน้าที่มาด้วย playing style deep lying forward นะอ่ะมาดูของวินิซิอุสกันก่อนเลยฮะวินิซิอุสนี่ก็มาด้วยสไตล์ goal poacher นะ นี่โคตรชอบเลยนะ วิ่งทะลุช่องอย่างมาเลยนะสำหรับวินิซิอุสร่างนี้นะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะใครเปิดได้ถือว่าคุ้มเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นฟอร์ม A อยู่ ถือว่าคุ้มฮะ ถ้าใครได้ก็เอามาเล่นเลย ในส่วนอีกตัวหนึ่งฮะ ผมใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะ ที่มาด้วย playing style deep lying forward นะ ตัวนี้ก็จะยืนต่ำหน่อย เอาไว้คอยทำที่1-2ยกข้ามหัวก็ตัวนี้เลยนะฮะก็มาด้วยสไตล์ deep lying forward ก็จะเป็นสไตล์หน้าต่ำลงมาต่อบอลนั่นแหละง่ายๆส่วนตัวผมเอามาทำที่1-2ยกข้ามหัวนะ มันก็จะง่าย นะประมาณนี้นะคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับวินิซิอุส ในส่วนตัวมาแท็กติกที่ใช้ก็นี่เลยฮะ เปิดกระดักล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยโดนแทงเละแน่นอนนะ แล้วก็ในเรื่องเตะมุมนะ ในเรื่องเตะมุมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ก็จะเอาใครมาเตะก็ได้ หรือว่าจะเอาเซนเตอร์ขึ้นมาโหม่งก็ได้ ได้หมดเหมือนกันเลย ไม่ได้ซีเรียสอะ tactic โค้ชนะผมก็จะ defense ใน attack 1 attack ที่2นะ คือจะ defense เซนเตอร์ไว้นะ เพราะว่าสไตล์ Quick Counter นะมันขึ้นสูงนะ ถ้าไม่ defense เลย โอ้โหเผลอขึ้นมันเกินสนามเละตุ้มเป๊ะเลยนะ โดนแทงทะลุช่องทีแทบร้องไห้เลยนะ ในส่วน defense ที่1 defense ที่2ผมก็จะใช้เป็นtight marking นะ หรือว่าใครใช้เป็น counter target ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมใช้เป็น tight marking เอาไว้เวลาเจอพวกเปิดโหม่งนะ ประมาณนี้อ่ะฮะ หลังจากที่เราอัดแท็กติกแล้วก็แผนแล้วก็จัดตัวผู้เล่นเรียบร้อยไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานนั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาเช็คความฟิตก่อนเลยว่า จะเอาใครลงนี่ประมาณนี้เลยนะ ก็จัดตัวผู้เล่นประมาณนี้เลยก็ ใครฟิตก็เอาลง ใครไม่ฟิตก็ไม่เอาลงนะแล้วก็มาต้องมาเช็คกันหน่อย สายฟรีก็อย่างนี้ฮะ ต้องมาเช็คความฟิตกันนะ ถ้าไม่เช็คนี่เจ๊งแน่นอนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอตั้งค่าแท็กติกก่อนแป๊บหนึ่งฮะเนี่ย defense นี้ไว้นะ นี่ จะ defense แอคแมนหรือ defense เซนเตอร์สองคู่นี้ก็ได้กันเหมือนหมดเลยนะ โอเค โอ้โห เอาเรื่องครับ มีลูมิเก้ฮะ เอาเรื่องจัดนะเอาเรื่องจัด สายฟรีเจอสายเติมนะทีนี้ โอเคครับไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มเกม นี่ฮะเราก็พยายามสร้างเกมบุกตรงกลางนะ ถ้าเราไปไม่ได้ก็ออกริมเส้นง่ายๆเลย บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดแทงมาสวยฮะวินิซิอุสยิงลูกนี้แหมเกือบจะได้ยิงนะ อ้าวอยากได้ดูฮะยิงโอ้โหลูกนี้ไลอันแทบร้องไห้ฮะ เปิดเกมยาวมาเวดดี้ชไนเดอร์ สวยแทงนี้ให้นิโคมิล่าคัดมาลูกนี้เตะเซฟปีเตอร์ชไมเคิลนะเอาเรื่อง สวยฮะลูกนี้ cut back มาฮะ box to box เติมมันก็ประมาณนี้นะ ถ้า box to box เติมมันก็จ่ายเลย แล้วก็ตบ cut back มาได้เหมือนกันอ่ะในสู่ลูกเตะมุมก็ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ใครชอบไหนก็เอาแบบนั้นเลย โอเคฮะเปิดมา เกือบได้ฮะ และเป็นเกมโต้กลับฮะบอลอยู่ที่เนย์มาร์เนย์มาร์ยังไง โอ้โห เราต้องดักนะ รู้สึกว่าเขาจะคล่องนะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะ ออกข้างมาฮะ ดักสวย เอาแล้วฮะวินิซิอุสตัดขอตัดเข้าในหน่อย โอ้โห เจอเปาโลฮะ เบียดกระเด็นเลยฮะ เปาโลมิลานี่ถือว่าเรื่องจัดฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกนี้หลุดมาฮะ ลูมิเก้ต้องดักก่อนฮะดูโนเมนเดสสวย เตะทิ้งกันเลยฮะ เกือบไปฮะลูกนี้ถ้าดูโนเมนเดสฮะดักไม่ได้นี่เจ๊งเลยนะ เขาได้เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มโดยเปดี้บอลอยู่ที่เดโก้มาโรโนนา โอเคไลอันคริสเตียโนโรนัลโดเวดดี้ชไนเดอร์ฮะ พยายามจ่ายมาลูกนี้เจอตัดได้ฮะ แล้วไปเก็บตัวกลับ นะโอเค เราได้บอลอยู่ครับคริสเตียโนโรนัลโดทุ่มมาอเล็กซานเดอร์โน สวยให้ลูกนี้ พยายามจะหาช่องแทงอยู่นะ แต่โอ้โหหลังเขาก็แน่นอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง นิโควิลล่าฮะ โอ้โหโอ้โหแหม่แทงไม่เข้าฮะ และเป็นเกมโต้กลับดักได้สวยฮะรูดิเกอร์ ปึ๊บปึ๊บทำที่1-2วิ่งแล้วแบบนี้ เจอดักได้ และเป็นเกมโต้กลับฮะบอลอยู่ที่เนย์มาร์แทงตรงนี้กาเซมิโร่ก็ดักได้เหมือนกันฮะ ปึ๊บปึ๊บ ออกข้างมา โอ้โหไปไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้ไล่เพจอยู่ครับเวดดี้ แล้วเป็นเกมโต้กลับอีกแล้วฮะ บอลอยู่ที่รีโนเมซี่โอเค ดักสวยฮะรูดิเกอร์ นิโคเวล่า นิโคเวล่าอยู่นี่แหมผิดคนฮะ นี่เวดดี้ชไนเดอร์ สวยฮะจ่ายลูกนี้คอสเลยฮะ เปิดมง ลูกกลางอากาศสู้ลำบากหน่อย บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน ไรอัน กาเซเมโล แหมไปไม่ได้นะ แทงช่องสวยตรงนี้ทำชิ้น1-2ปึ๊บปึ๊บโอ้ย เจอดักฮะ เอ้าโอ้ยขนาดยิงขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าอีกครับเวดดี้ชไนเดอร์ จะเหนียวไปไหนครับปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะ โอ้ เอาเรื่องจัดนะ โอเคฮะ ได้เป็นลูกเตะมุม เปิดมาสวย โอ้โห น่าเสียดายฮะลูกนี้ อ้าว ยังไงคริสเตียโนโรนัลโดโยกมาลูกนี้แหมเข้ามือปีเตอร์ชไมเคิล เปิดยาวมา เดโก้มาโรน่าแทงมาลูกนี้ให้เนย์มา เนย์มายังไงโอเค ดักได้สวยฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนั้นก็ยังเสมอกันอยู่นะ0-0 โอเคฮะ มาดูครึ่งที่2กันต่อนะ ผมก็จะเน้นเกมรุกแล้วนะ โอเค บอลอยู่ที่รีโนเมซี่ฮะเตะมา โอเค ดักได้สวยฮะดูโนเมนเดส โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะ โอเค ดักสวยฮะกาเซเมโล พยายามบิวอัพขึ้นไปฮะอเล็กซานเดอร์โน เล่นสั้นกันฮะ สวยไลอันแทงเข้ากลางมา วินิซิอุส เวดดี้ชเนเดอร์แทงออกข้างมานิโค เวดดี้ยกมาลูกนี้เสียของนะ และเป็นเกมโต้กลับ บอลอยู่ที่เปเรดี้ เปเรดี้เลี้ยงขึ้นมาฮะพยายามปิดตัวจ่ายดักได้สวยฮะเวดดี้ บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดถ่ายยัดเข้ากลางมาให้ไลอัน เวดี้ชไนเดอร์ออกข้างมาให้อเล็กซานเดอร์โนคอสมาลูกนี้แหม่ ไม่เข้าหัวฮะ เอากันใหม่ฮะพยายามต้องเอาให้ได้ยิงลูกนี้ยิงเซฟอีกฮะอุ้ยเอาเรื่องจัดฮะปีเตอร์ชไมเคิล โอ้ยเหนียวเกินฮะ
515.
เหนียวเกินไปแล้วฮะสำหรับปีเตอร์ชไมเคิล โอเคฮะได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งฮะเปิดยังไม่เข้าหัวเลยฮะครั้งนี้ เปิดมาโอ้โหแรงเกินไปฮะ และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่รีเนลเมสซี่แทงมันนี้ดักสวยฮะรูดิเกอร์ โอ้ยออกข้างมาไม่ได้ฮะเจอดักคืนนะ และเป็นเกมโต้กลับโอ้โหวิ่งมาแล้วฮะลูมนิเก้ ต้องดักเท้าก่อนเลยฮะโอเคดักสวย เป็นเกมโต้กลับฮะ บอลที่เวดี้ชไนเดอร์ ไรอัน สวยคริสเตียโนโรนัลโด ออกข้างมาให้วินิซูแทนลูกนี้ยิงติดบล็อกโอ้ยน่าเสียดายฮะ แหม นี่ฮะโอ้โหของมีตัวปีกเก่งๆนะมันก็จะบล็อกอะไรได้ง่ายหน่อย บอลที่เวดี้ชไนเดอร์ พยายามเจาะอยู่ฮะ ปึ๊บนิโคเวล่า ไลอัน โอ้โหไปไม่ได้ฮะ กาเซเมโลพยายามทำชิ่งอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเจอเบียดกระเด็นฮะ และเป็นเกมโต้กลับ โอ้ยโอ้ยบอลอยู่ที่ลูมินิเก้ฮะ จ่ายมาลูกนี้ไม่ดีโอ้โหเวดี้ก็จับลั่นอีก บอลที่รีโนเมซี่จะมันทันไม่ให้ฮะจะปั่นรู้อยู่ฮะลูกนี้ รูดิเกอร์ฮะ นิโคเวล่า หาตัวจ่ายไม่ได้ฮะรอเพื่อนเติมก่อน ของไม่เข้าแล้วก็ไม่รีบฮะ เลนซ่ากับดูโน่เมนเดส ดูโน่เมนเดสไปไม่ได้ฮะ พยายามหาช่องอยู่เวดี้ชไนเดอร์ยัดเข้ากลางมาวินิซิอุสออกข้างมาให้ไรอันลูกนี้ต้องยัดเสาแรกให้เรียบร้อยฮะ นี่ฮะเจาะจนได้นะ กว่าจะยิงเข้าเหรอต้องคึงกันอยู่นานเลยนะ
The goal
โอเคฮะเราขึ้นนำ
86.
ไปแล้วฮะ1-0จากไรอัน
Number 38, Gravenberch.
โอเคฮะ โอ้จะโดนเอา โชคดีฮะเราได้ฟาว
Substitution on the field. Number 20, Vinicius
ได้เป็นลูกตั้งเตะฮะเปิดโดยดอนลานูมา
Schneider.
Number 25,
เปิดมาฮะ
Nuno Mendes. Coming on the field,
ยูคิเลส ไลอัน
number 18,
ไลอันแทงมาลูกนี้ให้ยูคิเลสพยายามทำที่สองหูเจอแซะฮะ
number 42, Musiala.
ทดเวลา 2 นาที
Number 26,
แล้วเป็นเกมโต้กลับด้วยหูแย่แล้วครับแบบ
Robertson.
นี้ไปเลดี้
Two added minutes has been indicated.
ไปเลดี้ทำยังไง แทงมาลูกนี้ เรียบร้อยฮะยิงเบาขนาดนี้ เปิดมาก็น่าจะจบแล้วล่ะฮะโอเคฮะแล้วก็เฉือนชนะไปได้นะ1-0จากไรอัน
โอเคฮะเป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน Quick Counter นะที่มาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะแผน basic basic นะแต่ก็เล่นง่ายอยู่นะ ก็พยายามเจาะตรงกลางนะเจาะตรงกลางไม่ได้ก็ออกริมเส้นเปิดโหม่งเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แผนนี้มันก็สมดุลอยู่นะก็ลองไปฝึกกันนะ ก็ลองไปปรับนิดๆหน่อยๆนะเผื่อจะขึ้นD1กับเขาบ้างก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ